ส่วนหน่อยเด้อแต่สิ่งที่อาจารย์ทำคือเขารักด้วยหัวใจ เขาอยากลงมาทำให้เสียงอีสานให้คนอยู่ในเสียงอีสานครอบครัวเสียงอีสานทุกคนไปต่อได้ โดยการปรับปรุงพัฒนาทุกอย่างก่อน วิเคราะห์มาแล้วข้อมูลหลายๆคนนั่นวิเคราะห์มาแล้วก่อนสิมาเฮ็ดเสียงอีสานไหมพี่น้องเข้าใจบ่ เออมันก็เลยเกิดเป็นอะไร เสียงอีสานยุคทองทุกคนก็ happy ทุกคนก็มีความสุขดีจังซี่ไหม อืม ที่ก็อยากถามอยู่ว่าตั้งแต่อาจารย์มาเฮ็ดเสียงอีสานเนี่ยตั้งแต่เปิดวงมานี่มันมาดีหม่องไหน ก็อยากถามคือกัน อันนี้พูดถึงส่วนหน่อยเด้อพี่น้องต้องขอโทษขออภัยเด้ออันนี้พูดถึงพูดถึงเฉยๆว่าทิวไม่รู้หรอกว่ามันเกิดดราม่าเรื่องอะไรบ้าง แต่สิ่งที่ทิวสัมผัสได้กับคนที่เขามาทำกับบริหารเนี่ย ให้มองลึกๆเข้าไปในในข้างในข้างในลึกมองเข้าไปลึกๆ แม่พี่น้อง นั่นล่ะ อืม มันก็เลยอยาก หลายๆคนคงหูว่าก่อนหน้านี้มันเกิดปัญหาหลายๆคนแต่เราจะไม่พูดถึงว่าเรื่องที่มันผ่านมาแล้วนะครับเรื่องที่มันผ่านมาแล้วสิไหมครับพี่น้องคือผ่านมาแล้วแต่ตอนนี้เสียงอีสานมันดีอยู่แล้วแต่มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราพยายามที่จะปรับ พี่น้องเปิดวงมาทั้งในหอดเดือนนี่พี่น้อง เปิดวงมาทั้งในหอดเดือนเลยครับ ดีจ้ามีอย่างน้อลูกปลาพึ่งมา จากคือกันครับที่กับงงคือกันดีซูมองตำปลารับสิ่งจะเยียวยา นั่นแหละครับพี่น้องไม่คือคือทิวงงไงว่าวันนี้ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เก้าโมงคือทิว ทิวก็อยู่อยู่กับโทรศัพท์แบบนี้พี่น้อง หกสิบเจ็ดสิบสายแม่ คือ ก็เลยงงว่าเอามันเกิดเอียงขึ้นขนาดนั้นเลยบอกสิแม่ครับพี่น้อง มันขนาดนั้นเลยตียังสิแม่ครับ คือนั่นแหละครับกับ ทิวเสือว่าทุกคนนะครับมาอยู่มาดูเสียงอีสานเพราะคำว่าเป็นคำว่าเสียงอีสานคำว่าหมักในมรดกศิลปวัฒนธรรมไทยของอีสานบ้านเฮาโดยที่มีคนมาเฮ็ดให้เฮาได้เบิ่งได้ชมผลงานคืออาจารย์เอจักรพรรดิคือแม่นกน้อยอุไรพรและก็รวมถึงศิลปินทุกคน นักดนตรีแดนเซอร์ทุกคนเนี่ยครับเฮ็ดเต็มที่กับเสียงอีสานเพื่อที่เสิร์ฟให้พี่น้องทุกคนได้เห็นว่าคำว่าเสียงอีสานกลับมาในยุคนี้ก็คือยุคทองอยากให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะปรับเปลี่ยนทุกอย่างคำว่าปรับเปลี่ยนไม่ใช่เขาเอ่ยว่าไง ปรับเปลี่ยนหมายถึงว่าปรับให้มันดีขึ้นให้ มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยคนเฮามัน ใหญ่ขึ้นทุกมือ ใหญ่ขึ้นทุกมือ มันต้องปรับมันต้องปรับแต่เราก็ยังไม่ได้ปรับ ไม่ได้ปรับเปิดเข้าใจป่ะพี่น้องอะไรที่มันดีอยู่แล้วเราก็คงไว้แต่ว่าใส่ผงชูรสลงไปใส่ อ่านยังก่อน ผงปรุงรสฟ้าไทยมันน่วยมันกลมกล่อมขึ้นเข้าใจบ่พี่น้อง อะไรที่มันใหม่เราก็เอาเข้ามา เสริมแผนเก่า ให้มันนัวขึ้นให้มันแซ่บขึ้นจังซี่แหมพี่น้องให้มันถืกปากทุกคนจังซี่เข้าใจบ่แต่ปลาแดกก็ยังมีหลายยี่ห้อ เฮ้ย เอาที่จมอีหยังเนี่ยอาจารย์บอกว่าต้มอึ่งซูเก็นแน่ นะครับพี่น้องนั่นล่ะอย่าพากันนั่นนั่นน่ะ อย่าพากันเขาเอ่ยว่าอย่างอย่าพากัน คือคนที่รู้จริงอ่ะ มันมีไม่กี่คนหรอกครับคนในวงนะ คนที่รู้จริงรู้ลึกๆจริงๆมันมีไม่กี่คนหรอกครับ แต่คนที่ไปตั้งกระทู้หรือไปตั้งเพจทำนายดวง